เอาละครับในเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะมาทำการอัปเกรด skill นะ ซึ่งจะได้เห็นแล้วแหละว่าผมได้ย้ายสายนะครับ มาเป็นนี่เลยอาชีพใหม่แล้วนะครับ อย่างนินจานะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะเล่นนะครับ อาชีพมวยไทยใช่ไหม ตอนนี้ย้ายเป็นนินจานะครับ เพราะเนื่องด้วย skill ของนินจานี่หาง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเลย ทีนี้กิจกรรมในวันนี้นะครับ ที่จะมาทำก็คือเป็นกิจกรรมตีบวกไอเทมนะครับ ตอนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หกเนี่ยมิถุนาจนถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนานะ มีระยะเวลาอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ผมก็เลยลองดู ตอนนี้ผมมีกันแตกอยู่สิบใบนะครับ ลองดูแล้วกันว่าสิบใบเนี่ยจะช่วยให้ผมสามารถได้บวกเก้าของนินจาไหม ถือว่าราคาดีอยู่นะถ้าได้นะครับ จัดไปเลยครับหนึ่งอันนะครับอืม ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น เขาบอกบวกยากนักยากหนานะครับ ไปแล้วฮะตอนนี้ บวกแปดนะครับ ต้องมีแบบแผนอย่างอื่นไหม ทำไม คือถ้าสิบใบไม่ติดนี่คือก็ ก็ไม่ติดนั่นแหละครับ กดรัวๆไปเลย double click ปุ๊บติดนี่ไงอ้าวบวกแปด แต่จริงๆผมว่าเมื่อเราเงินมาโยนเล่นอ่ะตอนเนี้ย เก็บเงินซื้อเลยน่าจะดีกว่าไหม แต่ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมดูใช่ไหมล่ะ อืม นี่ไง คูณสองสยอง ไม่ติดเลย อืม หมดไปเท่าไหร่ ประมาณห้าแสนใช่ไหม ไม่ติดเลยนะครับ ได้บวกแปดเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมคูณสอง อย่า อย่าลืมมาตีบวกกันนะครับ วันนี้ผมไปพักก่อนนะ แล้วเจอกัน เดี๋ยวตามหาใบกันแตกเพิ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะมาเล่นเซตฟอเรสต์บ้างกับ แต่ว่าไม่ได้เซต ไม่ได้ทิ้งเซตลิงนะครับ เซตลิงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ย อันนี้เซตลิงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้ขายเซตลิงแล้วมาใช้พงไพรนะครับ ผมแค่อยากลองเล่นพงไพรเฉยๆ เผื่อไปลงเกฟนะครับ ก็นี่แหละ status status ตอนนี้ของพงไพรผมต้องดันคี damage นะครับให้ขึ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อ่า สายอาชีพใหม่แล้วก็ผมก็ได้ย้าย skill E พิเศษเซตใหม่มาแล้วนะ ก็เจอกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ